สวัสดีจ้าคนสวัสดีจ้าโอ้ยคิดฮอดเนาะจ้าโดนหลายจ้าที่ดาบ่อันมีเวลามาเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังมื้อนี้ดาจะมีของมาอวดจากทุกคนจ้าห่างหายไปโดนเนาะจ้ายากหลายเรื่องหลายราวเนาะจ้าตอนนี้ก็เริ่มเสร็จธุระเนาะจ้าเนาะก็จะเริ่มอ่ากลับมาเฮ็ดคลิปย้อนความคิดฮอดไอ้ทุกๆคนเนาะจ้าอยากมาเว้ามาเล่าเรื่องเล่าให้ฟังเนาะจ้าเรื่องเล่าหลายหลายเนาะจ้าอยู่ไกลบ้านไกลเมืองก็ พบพ้อหลายเหตุการณ์สารพัดเนาะจ้ะมื้อนี้ดาจะเอาเนี่ยมาอ้างทุกคนจ้ะ อันนี้ได้ฟรีเนาะจ้ะเนาะอาก็เป็น อ่าส่วนหนึ่งของที่ทำงานเนาะจ้ะทุกคนจ้ะเพราะว่าหากว่าแล้วดาก็เป็นสวคนหนึ่งเนาะจ้ะดาก็มีปัญหาเรื่องหัวเข่าจ้ะทุกคนจ้ะมีปัญหาเรื่องหัวเข่าเนาะจ้ะ หัวเข่าก็ค่อนข้างจะเจ็บเนาะจ้ะเนาะการ ประกันจากไอ้ที่ทำงานเนาะจ้ะก็ไอ้มีโปรแกรมที่ ช่วยในการบริหารหัวเข่าเนาะจ้ะในการไอ้แก้อาการปวดหัวเข่าแล้วก็ไอ้ มีผู้ช่วยเนาะจ้ะเนาะมีผู้ช่วยมาอบรมแล้วก็ไอ้ส่งนี่จ้ะให้ เดี๋ยวเด้อดาหามีดอ่าจะไอ้สำหรับปูพื้นรองเนาะจ้ะ ไอ้โยคะแมทเนาะจ้ะเนาะตัวเนี้ยเดี๋ยวเด้อจ้ะเดี๋ยวดาเปิด เปิดนำกันเลยเนาะจ้ะทุกคนจ้ะ เนี่ยการ ได้มาฟรีเนาะจ้ะ ที่ทำงานมีหลายอย่างแต่ว่าคือว่าเฮ็ดงานทุกที่ก็มีปัญหาเนาะจ้ะแต่ว่าตรงนั้นก็เป็นอีกหัวข้อหนึ่งเนาะจ้ะมื้อนี้ไอ้ดาก็สิมาเนี่ยมาอ้างไอ้ แมทนี่จ้ะทุกคนจ้ะ นี่เนาะจ้ะเนี่ย สีสันสวยงามมากเลยค่ะ อันเดี๋ยวดาไอเปิดเบิ่งนำกันเนาะจ้ะ เนี่ยดาว่าแต่ก่อนที่ดาเคยบอกถึงเนาะจ้ะดาเฮ็ดงานโรงแรมมาประมาณสิบสามปีเนาะ อันลาช่วงนี้ดาเปลี่ยนงานเนาะจะเปลี่ยนงานมาเฮ็ดงานโรงงาน ดาเคยเกริ่นๆว่าดาอยากเว้าไอ้ความแตกต่างระหว่างงานโรงแรมกับงานโรงงานของดาเนาะจ้ะ ไอ้แต่ว่าสำหรับดาดาดีใจจ้ะที่เปลี่ยนตัวเองเนาะแมทนี่ยาวยาวเด้อจ้ะ เทียบใส่กับตัวดาเนาะจ้ะ ดาก็เป็นคนผู้น้อยๆเนาะจ้ะแต่ว่าเนี่ย ไอ้แมทนี่ก็ยาวประมาณเท่าใดล่ะสองไอ้ สองเมตรเนาะจ้ะคิดว่า สำหรับคนสูงๆเพราะว่าอันก็เพื่อไว้เนาะเพราะว่านี่เขาอัน ก็เพื่อคนผู้น้อยผู้ใหญ่เนาะจ้ะ สวยงามหลายจ้ะดากำลังต้องการอยู่เพราะว่าแมทเก่าของดานั่นน่ะ ไอ เสื่อมสภาพแล้วว่าจะโยนถิ่มแต่โดนแล้วแต่ว่าหาแมทใหม่บ่ทันได้ตอนนี้ได้มาแล้วฟรีอีกต่างหากสุดยอดเลยค่ะ แล้วยังยังบ่พอเนาะจ้ะทุกคนจ้ะในอีกอย่างหนึ่งที่ไอจากที่ทำงานเนาะจะเปิดนำกันมาจ้ะเอาแล้วดาก็ลืมถามข่าวพี่ข่าวน้องเป็นจังใดจะสำบายดีกันทุกคนบ่จ้า ไอ ขออนุญาตเปิดเนาะจ้ะ เปิดนำกันเลยเนาะจ้ะ เนี่ย เป็นกล่องเนาะจ้ะ แล้วก็ อ๋อเห็นแล้วจ้ะ ตอนแรกดาก็บ่แน่ใจเนาะจ้ะว่าเป็นหยัง ไอ้นี่จะมีอุปกรณ์สามอย่างเนาะจ้ะ ก็มี motion sensor เนาะจ้ะเนาะแล้วก็ resistance band แล้วก็ device stand โอ้ตรงนี้เดี๋ยวดาต้องเปิดแล้วก็อันมีไอที่ชาร์จแบตเตอรี่เนาะจ้ะแล้วก็มีไอ ยู เอส บี charging cable นำเนาะจ้ะทุกคนจ้ะ อย่าเปิดเบิ่งนำกันจ้ะ สุดยอดเลยจ้ะทุกคนจ้ะ ที่จริงอันดาไอ sign up โปรแกรมหลายมือแล้วแต่ว่าอันดาบ่ทันได้รับอุปกรณ์ดาก็เริ่มออกกำลังกายบริหารหัวเข่าโดยที่บ่ต้องอันมี อุปกรณ์เนาะจ้ะอันนี้ก็เป็นอันแบตเตอรี่เนาะจ้ะที่ชาร์จแบตเตอรี่ อันนี้ก็ไอ stand เนาะจ้ะ อันนี้จะเป็น band สำหรับไอ้ไอ้เหนือหัวเข่าแล้วก็อันช่วงไอ้บ้านเฮาเอิ้นบีแข้งเนาะจ้ะช่วงบีแข้งเนาะเนี่ยก็ สำหรับไอ้ วัดสองที่นี่ อัน เนี่ย ลักษณะเนาะจ้ะ ตอนนี้เดี๋ยวอัน ดาได้นัดกับไอ้ผู้ฝึกสอนเนาะจ้ะคือว่าโค้ชเนาะจ้ะโค้ชของดานัดกันว่าวันศุกร์เดี๋ยวดาจะ set up ตรงนี้เนาะอันแต่ว่าของมาฮอดก่อนแล้วดาก็มาอ้างพี่อ้างน้องก่อนเนาะจ้ะ แล้วอันตัวเนี้ย ไอ้วันศุกร์เนาะจ้ะเดี๋ยวดาก็สิ set up แล้วก็เริ่มใส่โปรแกรมแบบไอ้ ร่วมอุปกรณ์นำเพราะว่าดาเริ่มใส่โปรแกรมมาหลายมื้อแล้วแต่ว่าบ่ได้ใส่อุปกรณ์เนาะจ้ะ อันนี้ก็เป็น band เนาะจ้ะ เนี่ย ก็มี light มี medium เนาะจ้ะมี heavy เนาะจ้ะตัวเนี้ยเดี๋ยวอัน ดาใส่แล้วเดี๋ยวดามาบอกให้พี่น้องฟังเนาะจ้าว่าใส่จังใดเนี่ยเดี๋ยวหลังจากที่อันดาเสร็จทุกอย่างอัพแล้วดาจะมาบอกให้พี่น้องฟังเนาะจ้าแล้วดาคิดว่าดามีไอเดียเนาะจ้าทุกคนจ้ามีไอเดียที่ว่า เดี๋ยวอันดาจะเฮ็ดวิดีโอสิดาออกกำลังกายเนาะจ้าเพื่อว่าเป็นวิทยาทานให้กับพี่กับน้องคนใดที่อยากออกกำลังกายไปนำดาเนาะตัวนี้คือไอเดียซะก่อนแต่ว่าก็ต้องอ่านเบิ่งซะก่อนว่าเสียน ไอ ผิดกฎผิดหยังบ่เนาะจ้ะสำหรับที่ทำงานของดาเนาะจ้ะ ไอดีใจหลายค่ะที่ทำงานใหม่นี่อันแต่ว่าอุปสรรคก็มีคือกันก็คือดาบอกถึงเนาะเฮ็ดงานอยู่ไสก็มีอุปสรรค แต่ว่าข้อดีมีเยอะหลายจ้ะไอสวัสดิการเนาะจากการดูแลพนักงานเนาะจ้ะก็ถือว่าดีหลายเนาะจ้ะดาดีใจที่ดาตัดสินใจเปลี่ยนงานใหม่เนาะจ้ะจากสาวไอพนักงานโรงแรมเนาะจ้ะพนักงานโรงแรมเป็น supervisor เนาะจ้ะโรงแรมมาเลยไอระยะหนึ่งตอนนี้มาเป็นสาวโรงงานจ้ะสาวโรงงานแต่ว่าการ เป็นประสบการณ์ใหม่ๆเนาะจ้ะ ก็ได้ ดีใจกับการตัดสินใจของตัวเองจ้ะดีใจหลายเนาะจ้ะเนาะตัดสินใจการเปลี่ยนแปลงเนาะจ้ะแต่ก่อนแกคาแต่ยานเนาะจ้ะยานเออเฮามีความรู้ภาษาเฮาบ่ได้ก็เลยบ่กล้าเปลี่ยนงานจากเทื่อเนาะจ้ะทุกคนจ้ะแต่ว่าเปลี่ยนแล้วก็ดีใจเนาะจ้ะแต่ว่านั่นก็เป็นนอกเรื่องเนาะจ้ะสรุปแล้วเนี่ยได้ก็เพิ่งเลิกงานมาเนาะจ้ะ พอแล้วอันนาว่าได้ล้างเนี่ยนี่อันเลิกงานมาก็ฟ้าวมาเฮ็ดคลิปวิดีโอเพราะว่าโดนเนาะจ้ะเนาะหลายไอ้เกือบสองเดือนเนาะจ้ะที่ดาบ่ได้เฮ็ดคลิปดาก็เลยฟ้าวมาเฮ็ดที่จริงว่าจะเฮ็ดคลิปข้างบนแต่ว่าสามีก็นอนอยู่เนาะจ้ะดาก็เลยลงมาเฮ็ดอยู่อันห้องใต้ดินเนาะจ้ะ ไอ้ เพื่อว่าเสียงจะบ่ได้รบกวนเขา สละจ้าจังใดเนาะจ้ะเดี๋ยวอันหลังจากดา set up แล้ว เราอันดาคิดว่าบางเทื่อดากะสิพาทุกคนเนาะจะออกกำลังกายมื้อละห้าห้านาทีเนาะจ้ะเพราะว่าสำหรับดาออกกำลังกายมื้อละห้านาทีสำหรับการรักษาการปวดหัวเข่าเนาะจ้ะนี่คือปัญหาของดาเนี่ย ปวดนี้ <laughs> ง่ายๆเนาะจ้ะสำหรับสวเนาะโอเคละจ้าจังใดอันดาก็ขอจบคลิปนี้ซ้ำนี่ก็ขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนเด้อใจใจเสมอมาเนาะจ้ะเนาะ กะรักและก็ขึ้นฮอดทุกคนเนาะจ้ะจังใดก็ขอทุกคนรักษาสุขภาพให้ดีมีความสุขความเจริญและพอกันคลิปต่อไปจ้า ขอบคุณทุกการรับชมนะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย